ความสุขที่ทุกคนฝัน
ให้น้ำทะเลมันเวียนขึ้นไปข้างบนแล้วก็มันไหล พอน้ำลงเราปิด น้ำก็กลับมาทางนี้ไม่ได้ก็ต้องเวียนเข้าในเมืองผ่านสะพานเปียกองศาไปวัดโขด นะไปเนินพระแล้วก็เวียนมาสมุทรเจดีย์แล้วมาออกนี่ ใช่ไหมแล้วเราก็ทำตัวตะแกรงคอยดักขยะไปด้วย
นอกจากว่าผู้สูง
สมัครนายกเทศบาลนครระยองครับทีมลูกระยองพัฒนาครับ ท่านต่อไปครับ คุณนิพนธ์
สื่อมวลชนทุกท่านครับ ผมวิชิต ศรีชลาครับ ผู้สมัครในนามทีมลูกระยองพัฒนา
ชีวิตเรื่องของ Public Space เรื่องสวนสาธารณะนะแล้วก็สุดท้ายเรื่องของเศรษฐกิจนะครับจัดการ4ที่4มุมเมืองเลยนะครับ หลังจากที่
ประชากรอยู่ในเทศบาลเนี่ย 60,000 กว่าท่าน มีผู้ใช้สิทธิ์ได้ 41,800 กว่าท่านนะครับ
ได้รับเกียรติเป็นผู้บริหารนะครับเป็นเลขานุการ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับจึงค่อนข้างพอมีความรู้ในเรื่องตรงนี้นะ เราคงทราบดีว่านครระยองของเราเนี่ยนะครับมีพื้นที่ที่ประชากรอยู่ค่อนข้างหนาแน่นนะครับดังนั้นนโยบายของทีมลูกระยองพัฒนานะครับ แบ่งเป็น6หัวข้อก่อนแล้วก็จะ present ให้ฟังทีละข้อนะครับ วาระเร่งด่วนของนครระยองของทีมลูกระยองพัฒนาคือเมืองสะอาดทั้งปีนะครับเทศบาลนครระยองเราเรื่องความสะอาดเราค่อนข้างที่จะแน่นดังนั้นเราเป็นเมืองฝุ่นทรายด้วยนะครับประกอบกับคนอยู่หนาแน่นเนี่ยสร้างขยะสร้างอะไรไว้พอสมควร คลองและ